Monster Master สวัสดีครับ
Monster Master สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ อยู่กับช่อง
ครับ Monster Master by Peat นะครับ
ซอฟนะคะ แล้วก็พี่พีทค่ะ
โอเคครับวันนี้เราเปลี่ยนแนวแต่ก่อนหน้านี้เรา รีวิวตัว Scale World ไปนะ วันนี้เราก็จะมารีวิวอีกลายหนึ่งของสะสมโปเกมอน ก็อย่างที่เห็นที่ตั้งอยู่นี่นะครับ ตัวนี้ก็คือชิโรนะกับกราเวียส แต่อันเนี้ย ตัวเนี้ยชิโรนะกับกราเวียสกับหรือกาชอมเนี่ย ตัวเนี้ยคือเป็นเนโดรอยถูกไหมมันคือดอยนั่นแหละที่เขาเรียกกัน แต่อันนี้มันเป็นพวก part เปลี่ยน วันนี้เราจะมารีวิวตัวที่ชื่อว่า kotobukiya เป็นอีกลายหนึ่งที่เป็นเหมือน เรียกว่าเป็นลาย top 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 ของราคาเลยอะเพราะว่าเหมือนตัวหนึ่งอะมันแพงมาก
อืม
ก็อย่างแบบตัวชิโรนะนี่ก็คือ rate น่าจะประมาณแบบ6-7 พัน ซึ่งก็คือเป็นเหมือนกับลายที่สวยที่สุดของโปเกมอนของแท้ณตอนนี้นะ ก็จะมีลายเนี่ย kotobukiya กับเมกาเฮาสองอันที่แบบผมให้แบบ เป็นเหมือนอันดับแบบต้นๆเลย แล้วก็อย่างตัวเนี้ยมันมาอยู่ในช่วงนี้มันคิด คือเรื่องของภาค Diamond Pearl เนี่ยคือ gen ที่ 4 แล้วคนเนี้ยคือเป็นหัวหน้าลีกของ gen 4 ซึ่ง Diamond Pearl เนี่ยเพิ่ง รีเมคออกมาเป็นนี่ Brilliant Diamond กับ Shining Pearl ซึ่งเดี๋ยวเรามารีวิวนะ มันมี Collector Edition มาแล้วมันยังส่งมาไม่ถึง ตอนนี้ไอ้ภาคนี้ออกแล้วก็ยังเล่นอยู่ยังไม่จบเลย แต่ว่าภาคนี้คนด่าเยอะ ไว้เดี๋ยวเราจะมาพูดให้ฟังว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับภาคนี้ ซึ่งถามว่า ก็ผิดหวังแหละ แต่ว่าคือตัวละครอะไรเงี้ยก็ยังคงชอบอยู่ดี เพราะว่าเราเคยเล่นมาตั้งแต่ตอนแบบ อย่างภาคเนี้ยเคยเล่นตอนม.ปลายอ่ะ
อืม
ภาคนี้เคยเล่นม.ปลายแล้วเนี่ยเพิ่งมารีเมคเพิ่งมาทำเนี่ย ตอนนี้ก็เป็น10กว่าปีแล้วอะ
ใช่
และวันนี้เราก็จะมาแกะกล่องที่มันใหญ่อ่ะเดี๋ยวเริ่มที่เลย
อืม ต้องเคลียร์ที่นิดนึงนะคะ
ใช่กล่องมันใหญ่มาก ปึ๊บ
โอ้โห ใหญ่จริง
อลังการ เดี๋ยวถอดถุง อ่ะ ก็จะให้ซอฟ ผมให้ดูเลยนะว่า
ๆโอ้
อ่ะเนี่ยเขียนอยู่ว่าชิโรนะ with กาเบรียส เห็นไหมแต่ความจริงถ้าเกิดเป็นชื่อภาษาอังกฤษมันคือ Cynthia กับกาชอม
อืม โอ้โหดูขนาดกล่องนะคะ
นี่ เห็นไหม แล้วมันก็เขียนว่าเนี่ย Japan Art FX แล้วก็เป็น kotobukiya นะไม่ใช่ของ RFX แหละแต่เป็น kotobukiya อยู่นี่โคโตอยู่นี่
อืม อันนี้คือเป็นบริษัททำของเล่น
ใช่ ก็คือมันเป็นชื่อลายของมันว่ามันคือเหมือนกับเป็นลายแบบของ part เนี้ย
อืม
เนี่ย เดี๋ยวเราจะมาเริ่มแกะกันเลย ปึ๊บ โอเคเดี๋ยวถอดนี้ก่อน เหมือนตอนแรกเขย่าเขย่ากล่องเหมือนมีชิ้นส่วนหลุดด้วยนะ
อืม เอาเหรอเดี๋ยวต้องมาดูกัน
เหมือน หนามมันจะหลุดอะไรสักอย่างแต่ไอ้พวกนี้ไม่เป็นไรเพราะว่าพวกนี้มันคือ plastic อยู่แล้ว หลุดมันไม่ถือว่าแตกนะมันก็คือแค่ต่อกลับเข้าไป โอ้ใหญ่จัดจริงๆอ่ะ
อืม
ซึ่งแบบ ตัวเนี่ย กาเบียสมันก็ตัวใหญ่อยู่แล้วนะมันตัวใหญ่มากเลยโอ้
จับกล่องให้ โอ้
โอเค
โหภายในกล่องเขามีแบบ
ใช่เห็นไหมกล่องมันเป็นลายของเขาด้วยนะ
อืมสวยมาก เก็บไว้ถ่ายรูปต่อได้ด้วยนะคะ
ใช่ เป็นฉากได้อ่ะอันนี้วางข้างล่างเลยก็ได้
อ่า
แล้วเราก็ต้องมาเปิดแถวนี้
โอ้โห
ตัวนี้คือเรียกว่าเป็นระดับ high-end นะ คือต้องมีงบประมาณหนึ่งอ่ะถึงจะซื้อลายนี้เก็บ เพราะว่าแต่ละตัวก็ราคาแบบนี้หมดเลย
อืม แล้วอย่างกล่องเนี้ยราคาประมาณเท่าไหร่
กล่องนี้ก็ประมาณแบบน่าจะประมาณ7-8 พัน
อืม
นะตอนนี้นะก็คือมันก็หายากแล้วแหละคือคนมันไม่ค่อยมีคนซื้อมาขายหรอกมัน เป็นตัวราคาแพง แล้วคนเก็บลายนี้ก็น้อยนี่เห็นปะมีชิ้นส่วนหลุด
อ่านี่ไงที่ได้ยินเสียงเขย่า
เล็บมันแน่เลย
<laughs>
เดี๋ยวต้องจำว่า เขาจะต้องใส่กลับเข้าไปด้วยไงอ่ะเดี๋ยวเอา
อืมอันนี้วางพื้น
เทียน พวกนี้จะมักจะแบบ แปะสกอตเทปแบบหนาแน่นอยู่
กันหลุด
แต่นี่ก็ยังหลุดมาได้นะเนี่ย
อืม
ปึ๊บ ชึบ โอเคผมมันจะโดนครอบอยู่แหละส่วนใหญ่พวกเนี้ย
อืม
แล้วก็ต้องไปค่อยๆถอดออกมา
ผมยาวสลวยมาก
นี่คือหัวหน้าลีกคนแรกที่เป็นผู้หญิง สุดนะ ลองหมุนนี่ไป เห็นไหมว่าแบบมันก็คือแบบชุดดำ
อืม
ตัวใหญ่ๆ คนนี้ถือว่าเป็นลีกที่แบบว่า เก่ง อันดับต้นๆเลยนะ
อืม
เนี่ยดู
ดูแบบ detail ดีมาก
detail คือผ้านี่ก็คือแบบเห็นเป็นลายแบบ
ไหนคะ
เป็นลายแบบยับยับของผ้าอยู่เลย
อืม
ซึ่งค่ายนี้โอเคคือค่ายเนี้ย หน้าตาตัวละครนะเป๊ะ เป๊ะแน่นอน
อืม
แบบว่าหน้ามันจะเป๊ะมาก
ใช่ใช่
เราดูผม
ดู detail ผม ชอบตรงนี้มากเลยผ้าตรงเนี้ย สมจริงมาก
โอเค มากับเจ้านี่
มาเจ้าตัวใหญ่
คาเบสนะ จริงๆเรามี แก๊งโคโตครบเลยนะแต่อยู่บนห้องแต่ว่าเดี๋ยวไว้ค่อยเราจะมารีวิวให้ดูอีกที
เฮ้ยตัวนี้คือสวยมาก
ตัวนี้คือ ถ้าเอาแบบของภาคนี้เลยอะชอบตัวนี้สุดเลย
อืม
Diamond Pearl เนี่ย ตัวนี้คือแบบต้องรีบไปหามา
มันเป็นอะไรมังกรเหรอ
มันคือ ใช่มันคือมังกรแต่ว่ามันเป็นมังกรดิน มันคือมังกรผสมฉลามใช่ไหมแต่มันไม่ได้ว่ายในน้ำมันว่ายในดิน
อืม อ๋อ
คือเหมือนกับว่าถ้าเกิดมันว่ายอยู่ในดินน่ะตรงนี้มันจะเหลือแค่ครีบโผล่ขึ้นมา
อ่า
เห็นปะ แล้วตัวนี้ก็มีร่างเมกาด้วยเป็นอีกร่างนึงเนี่ยคือกลายเป็นว่ามีสี่ร่าง จะดูดิเล็บหลุด
ไหน
คืออันเนี้ยไม่ค่อยเจอในโคโตนะแต่โคโตตรงนี้เล็บหลุด
อ๋อแต่ก็เสียบเข้าไปได้
แต่มันก็ไม่ได้อะไรมากหรอก ก็มีสิทธิ์จะหลุดอีกก็ต้องระวังหน่อยก็ติดกาวไปก็ได้แหละไม่ได้ซีเรียสอะไร แต่คือท่าเนี้ยมันมาไว้เพื่ออยู่คู่กับโรชิโรนะไงเห็นไหมมันมีรูเนี้ย เพื่อประกอบกัน
อ๋อนี่นะคะ ฐานมันต่อกันได้
ใช่ ก็คือเป็นคู่กันแบบนี้
อืม
นี่ เห็นไหมอ่ะเดี๋ยว เราเอาเข้าฐานให้ดู
เข้าขาหมู
ซึ่งรวมๆด้วยราคากับด้วยความสวยงามมันก็คือแบบเต็ม10อยู่นะเพราะว่า
อืม
ด้วยราคานี้กับแบบคุณภาพเท่านี้คือความเปลี่ยนความเนียนของแบบพวกสีที่เขาลงอะไรเงี้ย มันก็จะมีการไล่เกรดมาดีแล้วก็แบบรอยต่อมันซ่อนได้แบบเนียนอยู่
ก็สมเหตุสมผลอยู่
ใช่ ถือว่าตัวนี้เป็นตัวเทรนเนอร์พร้อมโปเกมอนที่ใหญ่ที่สุด ที่โคโตเคยออกมา คือตัวนี้ใหญ่สุดละ
อืม
ก็ถ้าใหญ่ที่สุดจริงๆหมายถึงว่าเทรนเนอร์กับโปเกมอนตัวนี้ใหญ่สุด แต่ถ้าเกิดใหญ่สุดจริงคืออีวาร์ก อีวาร์กเนี่ยอยู่บนห้องนอนไว้เดี๋ยวค่อยรีวิว ใครอยากเล่นหน่อยก็มาบอกไว้ในคอมเมนต์แล้วกันนะ
คอมเมนต์บอกได้นะคะอยากดูอะไร
เพราะว่าเรามีเยอะมากกัน <laughs> เดี๋ยวเราทยอยไปแล้วกันนะ แต่อย่างตัวนี้ก็คือ โดยรวมมาคือทุกคนมันชอบอยู่แล้ว แล้วคือ เรียกว่าอะไรทุกคนเชียร์ว่าเมื่อไหร่ kotobukiya จะทำลีกหัวหน้าลีกครบ
อืม
นี่ก็เป็นหัวหน้าลีก ตัวแรกแหละ ถ้าไม่นับเลสมันเป็นแชมเปี้ยนเนี่ยมันไม่ใช่ลีก หัวหน้าลีกอื่นๆนะวาตารุอะไรพวกคนอื่นๆยังไม่มีใครมาเลย ตัวนี้ก็เป็นตัวเปิด ของหัวหน้าลีก และเดี๋ยวก็คงมีตามมาเรื่อยๆ แน่นอนก็เสียตังค์อีก
เพื่อคนดู
ใช่ อ่ะ แล้วเดี๋ยววันนี้ก็ประมาณนี้แหละครับ เดี๋ยว ไว้คราวหน้าเราจะมารีวิว ตัวอะไรก็ฝากติดตามด้วยกันเนี่ย ก็จะได้เห็นกันไปเลยว่านี่
นี่
เทียบกัน
เข้ากันนะคะ
ตัวเดียวกันเป๊ะนะ แต่ตัวนี้ขยับได้นะ ตัวนี้คือโคโตเนี่ยขยับไม่ได้ ฟิกอยู่กับที่นิ่งๆเลย แต่ว่าก็คือจะเป็นเหมือนกับสวยแบบครบฟอร์มครบท่า
อืม
คือส่วนใหญ่ถ้าเกิด model มันไม่ขยับอ่ะ มันก็อยู่ได้นานกว่า model ที่ขยับแหละ เพราะรอยต่อมันไม่ต้อง ไม่แตกไง
อ๋อ
ครับ ก็วันนี้ก็ประมาณนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์
กดไลค์กดแชร์
กดติดตามด้วยนะครับ
ใช่ค่ะแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ